สวัสดีครับ ช่างรู้คู่บ้านจะพาท่านมาดูการใช้ปูนฉาบผิวบางหรือการทำ skim coat นั่นเองนะครับ วันนี้เรามารู้จักกับ TOA Skim Coat ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในการฉาบผิวบางยึดเกาะดี ฉาบลื่นนะครับกับ TOA หนึ่งหนึ่งศูนย์ Skim Coat Smooth นะครับหรือ skim coat ปูนฉาบผิวบางที่หลายๆคนเลือกที่จะใช้ในการฉาบ บนผนังนะครับที่ไม่เรียบให้มีความเรียบเนียนนี่คือเนื้อของ ปูนฉาบผิวบางหรือ skim coat TOA นะครับ skim coat TOA นั้นมีสองสีให้เลือกนะครับก็คือสีขาวและสีเทานะครับในการใช้งานนั้นทีมช่างก็จะนำมาผสมนะครับในการผสมนั้นเอาจริงๆก็เป็นการผสมตามประสบการณ์ของช่างอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราอยากรู้ผสมอย่างไรนะครับลองไปดูข้างถุงครับเราจะเห็นขั้นตอนสัดส่วนในการผสมเนื้อของ skim coat แบบนี้นะครับ หลังจากผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับเนื้อก็จะมีความข้นพอดีพอดีนะครับการนำไปฉาบผิวบางหรือ skim ก็คือการที่จะทำให้ผิวนั้นเรียบนะครับบริเวณนี้เป็นอาคารเก่าแนวคานนะครับซึ่งแนวคานนั้นบางทีอาจจะไม่เรียบหรือไม่สวยงามก่อนที่จะมีการทาสีนะครับก็จะเลือกใช้ skim coat หรือปูนฉาบผิวบางนั้นเองมาแต่งผิวหรือจับมุมตามขอบนั้นให้มีความสวยงามด้วยเนื้อของ skim coat พอหลังจากฉาบผิวบางแล้วมันก็จะมีความแข็ง แล้วก็สามารถขัดแต่งให้เรียบนะครับให้เรียบเนียนได้ก่อนที่จะมีการทาสีอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือส่วนหนึ่งของการเลือกใช้ TOA Skim Coat หรือว่าปูนฉาบผิวบางของ TOA นะครับ skim coat TOA ทั้งสีขาวและสีเทานะครับมีจำหน่ายทั่วประเทศสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถหาซื้อไปให้ช่างใช้งานได้หรือช่างที่สนใจก็สามารถหาซื้อ TOA Skim Coat ได้ทั่วประเทศเลยนะครับสอบถามข้อมูลทางเทคนิคได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด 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 นะครับสอบถามกันได้ตลอดเวลาขอบคุณครับ